รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
Whappening.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน็อตกับพี่ติวนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในรายการ Whappening รายการที่ทำให้คุณรู้กันตั้งแต่เกิด
ใช่แล้ววันนี้เราสองคนนะคะ ก็พาทุกคนออกมานอกสถานที่นะคะ กับงานดีๆแบบนี้ Pepsi Discovery กินซ่าบ้าช็อป ซึ่งบรรยากาศข้างในนี้กำลังมันแล้วนะเนาะ
โอ้โหกำลังมันแดดล่มลมตกแบบนี้นะครับผมคนดี่ๆอย่างพวกเรารวมไปถึงคุณผู้ชมด้วยก็มากันในงานแบบนี้ครับ
ใช
ซึ่งแน่นอนว่าในงานเนี่ยมีหลายอย่างที่ทำให้เราเนี่ยสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินใจไม่ว่าจะเป็นดนตรีเราได้ยินอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
รวมไปถึงกลิ่น
อันนี้หิวมากไม่ไหวแล้ว เพราะมองไปก็เห็นแล้ว
ถูกต้องนั่นก็คืออาหารนั่นเอง
โอ้โห
และอีกหนึ่งอย่างครับ พอมาถึงนี่แล้วเราต้องทำนั่นก็คือโซเชียลมาถึงก็ต้องแชร์กันหน่อย
ใช่
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามาสนุกกันก่อนเลยดีกว่ากับช่วงแรกของเรา Music Madden
Music Madden.
ภายในงาน Pepsi Discovery กินซ่าบ้าช็อปนะคะน็อตนอกจากจะมีร้านอาหารให้เราได้เลือกชิมกันมากกว่า
ครับ
50 ร้านแล้วนะ
ฮะ
นี่เราเอาใจขาช้อปปิ้งด้วย เพราะเรามีโซนช้อปปิ้งอยู่โอ้โห
โอ้โห
ละลายซับกันได้เลย
ใช้คำว่าตรงคอนเซปต์ครับผมสำหรับกิ่
ใช
นซ่าบ้าช็อปแต่ไม่ใช่ part เดียวเท่านั้น มันยังมี part ดนตรีหรือว่า music อยู่อีกครับพี่ เดี๋ยวคืนนี้มี Squid Animal กับวงไม้
ชอบชอบเลย
happy มาก
อ่า
มีความสุขมาก เอาอย่างนี้ดีกว่า ก่อนที่เราจะเข้าร่วมงานกันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปถามเจ้าของงานกันก่อนดีกว่านะฮะว่าเขาคิดยังไงถึงได้จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นครับ
ไปเลย เอาละค่ะ ตอนนี้ติวก็อยู่กับเจ้าของงานนะคะ พี่ทัศน์นั่นเอง สวัสดีค่ะพี่ทัศน์
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวติวต้องขออนุญาตถามถึงคอนเซปต์ของงานนะคะ Pepsi Discovery กินซ่าบ้าช็อป ในส่วนของกินซ่านี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก่อนอื่นต้องบอกว่าปีนี้นะครับเปิดปีเลยเราก็เปิดแคมเปญใหญ่เลยนะครับก็คือเป๊ปซี่กินคู่มื้ออาหารนะครับ
ค่ะ
ส่วนในคอนเซปต์งานในวันนี้นะครับ Pepsi Dishcovery กินซ่าบ้าช็อปวันนี้เนี่ยเราได้นำร้านอาหารนะครับ50 ร้านดังนะครับทั่วกรุงเทพต้องถือว่าเป็นเมนูเด็ดนะที่ทุกคนต้องได้ลองชิมนะครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตอย่างเช่นข้าวผัดปูเมืองทองนะครับ
ค่ะ ข้าวผัดปูเมืองทองอร่อยมาก
ครับสุกี้เอลวิสนะครับแซบวันรัชดา
ค่ะ
แล้วก็มีอาหารอีกมากมายจริงๆ เอ่ยไม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเทรนด์ที่ตอนนี้กำลังมานะครับ food truck
ค่ะ Food truck
นะครับเราก็มี food truck มาในงานนี้นะครับถึง8 food truck ทีเดียวนะครับอย่างเช่น
ค่ะ
Mother Trucker นะครับแล้วก็ Summer Street นะครับแล้วก็ Outer Space Ice Cream นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการนำอาหารครั้งยิ่งใหญ่นะครับถือว่าต้องเป็น
ค่ะ
food festival ครั้งใหญ่ของกรุงเทพเลยอันนี้คือกินซ่าก่อนนะครับ
ค่ะ กินซ่า
ในส่วนของบ้าช็อปต้องบอกว่าเราได้นำร้านค้านะครับซึ่งเป็นแฟชั่นถือว่าเป็น
บ้าช็อป
streetwear นะครับที่นำเสนอโดยเซเลบชื่อดังนะครับหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านมากกว่า 67 ล้านนะครับในงานนี้ก็จะมีอย่างเช่นคุณเพชรพลอยนะครับคุณไอด้าคุณบูสเลอร์นะครับหรือว่าแม่บ้านมีหนวดเองนะครับก็มาออกงานในวันนี้ก็เป็นการนำแฟชั่นมารวมกับอาหาร
ค่ะ อ่า ค่ะ
นอกจากนี้เองเราก็มีโซนของเป๊ปซี่นะครับเรียกว่าโซนเป๊ปซี่บาร์นะครับก็นำเครื่องดื่มพิเศษนะครับของเป๊ปซี่ซึ่งจะนำเสนอเป๊ปซี่ให้คุณดื่มชิลๆนะครับซึ่งค่ำคืนนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีการนำดนตรีนะครับเพราะๆชิลๆมานั่งฟังกัน
ค่ะเห็นว่ามีถึง2ศิลปินก็คือ Squeeze Animal แล้วก็วงไม้ด้วย
ถูกต้องครับ วงไม้ครับ
ทำไมถึงได้เลือกเป็น2วงนี้คะ
ครับสองวงนี้คือด้วยดนตรีเนี่ยผมว่าเหมาะกับเทศกาลอาหารแบบนี้นะครับฟังกันสบายๆนะครับชิลๆนะครับคู่กับมื้ออาหาร
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ทัศน์มากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
งานนี้เป๊ปซี่จัดเต็มทั้งเรื่องกินเรื่องช็อป และที่พลาดไม่ได้คือเรื่องดนตรีกับ 2 วงดนตรีสุด cool Squid Animal และวงใหม่ที่การันตีได้เลยว่ากินไปช็อปไป ฟังเพลงของพวกเขาแล้วซ่าถึงกึ๋นอย่างแน่นอน
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ Squid Animal
เพราะเธอ
โอ้โหซ้ายเนี่ยก็ดีดีขวานี่ก็ได้ได้
ผู้หญิงเหรอคะ
เออไม่ใช่ร้านอาหารเนี่ยครับเด็ดทุกร้านเลยครับพี่
อ้าว อ๋อ พี่ว่าน็อตหิวแล้วล่ะหิวจนเหงื่อออกเลยเนี่ยดูสิ
ไม่ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งทำไมอ่ะ
แซวเล่นแซวเล่นหิวเหมือนกัน
ก็ได้ เอาเหรอไปกินเลยไหมล่ะ
ไปไหม
เอาไหม
เดี๋ยวก่อนช่วงหน้าดีกว่าไหม
เออเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราค่อยไปกินครับส่วนเรื่องรีบเนี่ยปล่อยให้เป็นเรื่องของอายุของพี่ติวดีกว่าครับ
ค่ะ 18 เอง
บวก22
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
Whappening.
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
พร้อมยังพร้อมยัง เดี๋ยวจะพาไปตะลุยโซนอาหารกันแล้วนะฮะกับ Pepsi Discovery กินซ่าบ้าช็อป
ใช่ ใช่แล้วพี่นี่พร้อมมากๆนะคะเพราะต้องบอกเลยว่างานนี้เป็นที่รวบรวมร้านอาหารที่เราต้องกินก่อนตายไว้มากกว่า50ร้านและนอกจากนั้นนะคะยังมี
ถูกต้อง
food truck ร้านเด็ดๆอีกเพียบนี่รอบๆตัวเราเลยเห็นไหมเลือกเอาได้เลยว่าเราจะกินอะไร
ลุยเลยดีกว่ากับช่วงนี้ครับ Food Feed
ไป Food Feed.
ร้านแรกของเราครับร้านนี้
อ้าว ใช่
เตี๋ยวยำแซ่บ
เตี๋ยวยำแซ่บพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อกวางครับ
พี่กวาง
พี่กวางครับผมทำไมร้านเราต้องทำอะไรยิ่งใหญ่เกินหน้าร้านอื่นขนาดนี้ครับผมนี่คือ
อ้าว เสียหายไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับ
โอ้
คอนเซปต์ร้านเราใช่
คอนเซ็ปต์ดี อันนี้คือ
Canadian Lobster ครับ
Canadian Lobster ขายยังไงครับพี่
Canadian Lobster
ตัวนี้กิโลครึ่ง 2,400 บาท
2,400
2,400 บาท
มันใหญ่มากบอกเลย
ไม่สดไม่ต้องจ่ายตังค์
ไม่สดไม่ต้องจ่ายตังค์อย่างนั้นเดี๋ยวผมลองชิมดีกว่าครับไป
ไม่ใช่ของลูกค้าเขา
ลูกค้านะ
ดูคิวสิคะน็อต นี่คือคิวร้านหมูสะเต๊ะนะ
หมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้โห นั่นก็แทรกคิวตรงนี้เลยละกันไม่ได้ วันนี้เป็นไงบ้างคะ ขายดี
สุดๆเลยครับ
สุดๆเลยทำไม่ทันเลยนะคะเนี่ยเราช่วยเขาเลยดีไหมเนี่ย
ขายยังไงครับ ขายยังไง
6 บาทครับ
ไม้ละ6 บาทนะครับผมคิดว่าทำไมหมูสเต๊ะของเราถึงแบบขายดีขนาดนี้มีสูตรเด็ดอะไรครับ
ก็ต้องลองชิมดู
อ๋อขอบคุณครับผมเนี่ยแหละครับผมนี่คือสิ่งที่ผมรอเปิดโอกาสนี้อยู่ฮะ
นี่นะคะได้มาแล้วร้านแรกที่เราจะมาชิมกันนั่นคือหมูสะเต๊ะท่าดินแดง ซึ่งเราแซงคิวมากว่า 30 คิวไม่เสียเวลาเดี๋ยวชิมกันเลยดีกว่านี่อันนี้ได้ชิมแบบเต็มที่ น้ำจิ้มจริงๆต้องให้น้ำจิ้มจริงๆ
อาหารคาวไปแล้วเนี่ยเราต้องมีอาหารหวานใช่ไหม
ใช่อยากโดนของหวานนี่เราไปร้านนี้กันเลยดีกว่าข้าวเหนียวมะม่วงป้าเล็กป้าใหญ่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตนะคะนี่ขายกันมากี่ปีแล้วคะร้านนี้ปกติอยู่ตรงไหน
อยู่วงเวียน22ค่ะ76 ปีแล้ว
76 ปี
กะทิของเราไม่ผสมแป้งไม่ใส่แป้งเลย
ดีมาก
สูตรดั้งเดิมตั้งแต่70 กว่าปีที่แล้วเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมขอชิมหน่อยได้ไหมฮะ
โอเคชิมซะหน่อยข้าวเหนียวสังขยาใส่กะทิเข้าไปหน่อย รู้เลยนะว่าต้องอร่อยแน่นอน
สองคนที่กินอร่อยที่สุดในงานครับผมเชิญทางนี้ฮะ
เย้
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะคะสวัสดีค่ะ
ซื้ออะไรไปทานกันครับ
วันนี้ก็มีกุ้งลายเสือค่ะ แล้วก็มีหอย
เดี๋ยวทำนี้ก่อน อันนี้อะไรฮะ
เบอร์เกอร์ของ Mother Trucker
ครับผมเป็นไงฮะ
รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยรู้จัก Mother Trucker อยู่แล้วหรือเปล่า
รู้จักผ่านทีวี
ครับผม
ผ่านรายการทีวีแล้วก็
Whappening ใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับผม
แล้วก็อยากลองไงก็เลยมาที่งานนี้ตามมาที่งาน
โอ้
เป็นไงคะรสชาติ
ใช้ได้เลยค่ะอร่อยมาก
ครับผม
แล้วจะมีเล็งร้านไหนอีกไหมคะ
มีค่ะ เดี๋ยวไปดูพวกขนมหวานแล้วก็โซนนี้ยังไม่ได้ไปเดินเลยค่ะ
อร่อยมากครับ เนื้อนุ่มขนมปังกรอบ เมื่อกี้ซื้อหอยไม้ไผ่กับหอยเชลล์มากิน ชอบทั้งสองอย่างเลยครับ สดมาก
จัดพื้นที่งานได้แบบเดินทางได้สะดวก แล้วก็ของก็มีหลากหลาย มีช้อปปิ้ง มีอาหาร ก็เดี๋ยวรอวงดนตรีอีกทีนึงค่ะ
อาหารเยอะมาก เลือกไม่ถูกเลย
วันนี้มีหมูทอดเจ๊จงนะครับ แล้วก็นี่ส้มตำแซ่บวัน แล้วก็ก๋วยจั๊บเจ๊แดง ก็ชื่นชอบที่มันเหมือนกับว่าปกติเนี่ยไม่มีเวลาไปกิน แต่ว่าพอมาที่นี่เนี่ยเขามีให้กินหลาย ๆ อย่าง ก็เลยแบบชื่นชอบแล้วสั่ง Mother Trucker ไว้ด้วยครับเขาบอกรอครึ่งชั่วโมงนี่รออยู่
ประทับใจในงานเหรอครับ ก็ของกินเยอะดีครับ
ชอบที่มีของกินเยอะ แล้วก็เดินทางสะดวกนะคะ แล้วก็มีให้ช้อปปิ้งด้วย
ถามตรงๆ อิ่มหรือยัง
อุ้ยยัง
โอ้โหแล้วจะหุยทำไมเมื่อกี้อาหารคาวไปแล้ว อาหารหวานไปแล้ว
ค่ะ
มาเครื่องดื่มบ้างไหม
เอออะไรบ้างมีอะไรบ้างอ่ะ
นี่ไงเป๊ปซี่ Mixology โซนนี้เนี่ยเป็นเครื่องดื่มของเป๊ปซี่เลย เอามา mix กันรับรองว่าซ่า
ไปเลยไหมล่ะ
ไม่ต้องไปแล้วข้างหลังนี่แหละมาเลย ใส่เยอะไหมฮะ
ใส่ประมาณถึงเลข3ครับ
มะนาวใส่เข้าไป สะระแหน่ เสร็จแล้ว
โอ้ง่ายมาก เฮ้ยโอเค ยังไงฝากไว้แล้วกันนะฮะสำหรับโซนนี้ Pepsi Mixology ครับ
ตอนนี้นะคะจะอยู่ที่รถไอติมของร้านนี้เลยค่ะแอนเนตไอติมตุ๊กตุ๊กเดี๋ยวเรามาคุยกับเขาดีกว่ามีไอติมอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจากร้านแอนเนตไอติมตุ๊กตุ๊กใช่ไหมคะ
ใช่
ปกติแล้วนี่ขายอยู่ที่ไหนบ้างคะ
ถ้าเป็นประจำของเราเลยก็จะมีที่สยามเซ็นเตอร์ค่ะ จะอยู่ตรงฟู้ดรีพับลิกชั้น 4 แล้วก็มีตรงยอดพิมานค่ะ หลังปากคลองตลาด แล้วก็อีกที่หนึ่งคือใบหยกค่ะ ก็คือของเรามันจะเป็นแตกต่างจากไอศครีมทั่วไปคือของเราจะเน้นครีมสดนมสดอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งรสชาติจะดีกว่าและอยู่ได้นานกว่า
เราเอาที่ขายดีที่สุดดีกว่า เราจะได้รู้ว่าทำไมถึงขายดีนะ นั้นขอเอาเป็น milk and cream ค่ะ ข้างนอกมันเคลือบเป็นกรอบๆไว้แล้วข้างในมันจะเป็นเนื้อแบบนมครีมครีมหอมมาก ตอนนี้นะคะเราจะพาไปพบกับพรีเซนเตอร์คนล่าสุดนะคะ นั่นก็คือน้องอเล็กซ์เรนเดลนะคะ ที่เดี๋ยวเขาจะพามาทำอาหารกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะทำเมนูอะไร ตามไปดูเลยค่ะ
ตอนนี้ทำอาหารเลยดีกว่าไหม
ครับ โอเคตื่นเต้นมากไม่เคยทำให้ใครเห็นเยอะขนาดนี้มาก่อนครับ
ใช่ก็คือก็ได้ชมเสน่ห์ปลายจวักของพี่อเล็กนะเจ้าวันนี้
สมุนไพรของเราจะทำเรื่องของสมุนไพรใช่ไหมครับก็มีไก่สับใช่ไหมครับมีใบโหระพาแล้วก็มีพริกแห้ง
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะติวก็อยู่กับพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของเป๊ปซี่นะคะนั่นก็คือน้องอเล็กซ์เรนเดลนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยขอถามกันเลยความรู้สึกที่เราได้รับเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุดนะ
ตอนแรกเลยเขาผมก็บอกเฮ้ยกำลังคิดอยู่ว่าแบบใช่เหรอมันเป็นเราเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอได้เข้า
ค่ะ
มาแบบเจอผู้บริหารของเ p ปซี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบรู้สึกเป็นเกียรติมากเพราะว่าปกติพรีเซนเตอร์แต่ละคนก็สุดยอดกันทั้งนั้นพอเรามาเป็นส่วนหนึ่งตรงนี้ก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีมากๆครับ
ค่ะ กับหน้าที่ตรงนี้วันนี้ที่ได้มาในงานนี้เราทำอะไรบ้างคะ
ใช่วันนี้เราก็ขึ้นเวทีไปพูดคุยแล้วก็มีเรื่องของการทำอาหารให้กับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็คนที่มาร่วมงานได้ทานกันก็มีเมนูไข่เจียวอเล็ก
ไข่เจียว
ก็คือไข่เจียวสมุนไพร
สมุนไพร
ก็มีซี่โครงหมูอบเป๊ปซี่
ค่ะ
เอาหมูเนี่ยมาหมักกับเป๊ปซี่หนึ่งคืนความซ่าของเป๊ปซี่เนี่ยมันจะทำให้เนื้อมันนุ่ม
ค่ะ นุ่มนุ่ม
เนื้อมันนุ่มใช่ใช่
ค่ะแล้วก็ได้ความหวานของเป๊ปซี่เข้าไปด้วยใช่ไหมสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณน้องอเล็กซ์มากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อิ่มมากพูดเลยแต่เราเนี่ยก็ยังจะไม่หยุดนะพี่เราก็ต้องกินเพิ่มขึ้นไปอีก
มาเพิ่มอีก2กล่องค่ะว่าไม่กินไม่ได้เพราะอันนี้คือข้าวผัดปูเมืองทอง
ครับ ความเจ๋งของเขาก็คือทำแบบกล่องต่อกล่องจานต่อจาน โอเคตอนนี้ทานมาหลายร้านแล้วหลังจากนี้ได้เวลาทำงานเดี๋ยวเราไปสำรวจความเป็นฮิปสเตอร์ของคนในงานกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
แล้วเดี๋ยวเราพลาดไม่ได้นะคะกับโซนช้อปปิ้งยังมีอีกหลายร้านค้าให้เราได้ไปช็อปกันในช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่อร่อยซ่ามื้อนี้เป๊ปซี่เลย
Whappening.
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่อร่อยซ่ามื้อนี้เป๊ปซี่เลย
ตอนนี้นะคะบอกได้เลยว่าไม่มีกระแสไหนเนี่ยแรงไปกว่ากระแสฮิปสเตอร์อีกแล้ว
ถูกต้องครับซึ่งงานเก๋ๆงานดีๆแบบนี้เนี่ยจะไม่มีฮิปสเตอร์เราไม่เชื่อครับผมมีอยู่แล้วเต็มงานไปหมดแน่นอน
ใช่แล้วแต่ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าฮิปสเตอร์เนี่ยคืออะไรเป็นยังไงนะคะติดตามได้ในช่วงนี้เลย Social Geek
Social Geek.
ตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่ากระแสของฮิปสเตอร์นี่มาแรงมากๆไม่ว่าใครนะคะจะหยิบจับทำอะไรก็กลายเป็นว่าไปโดนกระแสฮิปสเตอร์หมดแล้วคุณล่ะคะคิดว่าคนที่จะต้องเป็นฮิปสเตอร์ต้องมีอะไรบ้าง
มันแค่ วิถีชีวิตของคนคนหนึ่งอ่ะแบบเขาใช้ชีวิตแบบนี้ชอบอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้แปลว่าแบบทุกอย่างที่เขาทำมันจะเป็นฮิปสเตอร์อะไรเงี้ยมันแค่เป็นคำจำกัดความเฉยๆอะไรเงี้ย
ฮิปสเตอร์มันก็ความหมาย positive เนาะมันก็ดูไม่ได้มีอะไรแย่ค่ะ ก็ดูเป็นคนที่มีวิธีการใช้ชีวิตการใช้ชีวิตของเขาคือเจนว่าถ้าเขากลับบ้านไปเนี่ยเขาก็คง ไม่ได้เป็นฮิปสเตอร์ตลอดเวลาหรอกคือเจนว่าคนที่เขาเป็นคนมาตั้งกรอบ แล้วก็จำกัดคายคำว่าฮิปสเตอร์แหละเจนว่าคนนั้นเขาอาจจะมองแคบไปนิดนึงมากกว่า
ในความคิดของเรานะคะคำว่าฮิปสเตอร์มันก็เหมือนกับ แบบว่าแนวสไตล์อย่างหนึ่งเช่น ฮิปฮอปฮิปสเตอร์มันเหมือนกันนะแค่แบบว่าแต่งตัวไม่เหมือนกัน แล้วก็ทัศนคติความชอบไม่เหมือนกันพวกฮิปฮอปอาจจะแบบชอบปาร์ตี้ฟังเพลงชอบเต้นแต่ฮิปสเตอร์อาจจะ ชอบแบบว่าอยู่ในห้องฟังเพลงคนเดียวหรือว่า ออกไปเดินเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ได้เรื่องผิดอะไรแล้วมันก็ไม่ได้แบบเป็นรสนิยมที่แย่หรืออะไรเลยนะ
ผมว่าฮิปสเตอร์ไม่รู้ว่าใครเป็นคนบัญญัติอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมว่ามันก็เหมือนกับเป็นคนที่ เสพศิลปะ
คนเรามันมุมมองต่างกันสำหรับคนที่เขาเป็นเขาก็ไม่ได้คิดว่าตัวเขาจะแบบจะพยายามทำตัวให้โดดเด่นให้เท่หรืออะไรหรอกแต่ว่าคนอีกมุมมองหนึ่งอ่ะก็ดันมามองว่าคนกลุ่มนี้แบบโหเก๊กว่ะอะไรเงี้ยเรามองว่ามันเป็นเรื่องปกติคนเรามันชอบอะไรไม่เหมือนกัน
แล้วก็มีมุมที่เราชอบถ่ายรูปเหมือนกัน แล้วก็มีมุมหนึ่งที่เราชอบที่จะไปนั่งร้านกาแฟ คิดไอเดียอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องทำอย่างนั้นเพื่อที่อัพรูปลงอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าเราทำอะไรก็รู้สึกว่าแบบอันเนี้ยรู้สึกว่า happy เราไม่เดือดร้อนใครอะไรเงี้ยครับ
สวัสดีค่ะไอดาวันนี้เอาอะไร
วันนี้ขายทุกอย่างค่ะ
ขายทุกอย่าง
ก็มี handmade accessory นะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นเสื้อยืด เสื้อผ้าใหม่นี่ก็จะเป็นแบบว่ามือสองที่คัดมาจากของส่วนตัวเลย
หมดเลยนิดนึงครับ
ก็
จริง ๆ แล้วเนี่ยมีกระแสเกี่ยวกับฮิปสเตอร์เกิดขึ้น คิดยังไงกับคำนี้ครับ
ก็ยังไงดีอ่ะก็ถ้านึกถึงคำว่าฮิปสเตอร์ก็นึกถึงแบบ อะไรเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยเก๋าๆหน่อยป่ะๆแปลกๆหน่อยอะไรอย่างงี้
แปลก ให้เลือกมาหนึ่งชิ้นที่คิดว่าเหมาะกับกระแสฮิปสเตอร์มากที่สุดน่าจะเป็นอะไร
หนูว่าต้องเป็นอันนี้
อันนี้คืออะไรครับ
เขาเรียกว่า choker เป็นสร้อยคอแบบติดคอ
อีกหนึ่งเซเลบริตี้สาวที่ไม่มาไม่ได้จริงๆ
ใช่คำพูดอะ
ออมสุชาครับผม สวัสดีออม
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีอะไรมาแนะนำเชิญ
ค่ะออมอยู่กับบูธของ Operation Smile ค่ะ ก็คือเป็นองค์กรที่ออมแบบช่วยโปรโมทประชาสัมพันธ์ คือองค์กรเนี้ยจะช่วยเอาเงินเนี่ยไปรักษาเด็กที่มีความพิการแบบว่าปากแหว่งเพดานโหว่ใช่ให้เขาได้รับการรักษาไปผ่าตัด
ปากแหว่งเพดานโหว่
ก็คือเรามาเปิดขายมีเสื้อมีผ้าพันคอมีกระเป๋า artist เนี่ยเขาช่วยกันออกแบบอะไรเงี้ยแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปช่วยองค์กร
ครับผม แต่แน่นอนว่าวันนี้เนี่ยมาในรายการมีหนึ่งคำถาม แล้วก็ในงานแบบนี้เนี่ยมีฮิปสเตอร์เต็มไปหมดเลย คิดยังไงกับคำว่าฮิปสเตอร์ครับ
นะ มันคือน่ารักอ่ะแบบว่าเขาก็เอ็นดูฮิปสเตอร์กันไงเราก็สร้างสีสันให้กับวงการวัยรุ่นไทย
เอ
อย่าไปคิดมาก
อ ใช่อย่าไปคิดมากอย่าไปคิดเยอะ
ใช่ เราก็ฮิปสเตอร์นะ
นี่ตัวจริงเลย
อีกหนึ่งอย่างก็คือภายในร้านของเราแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยมีสินค้ามาขาย
ค่ะ
มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคำว่าฮิปสเตอร์หรือว่าฮิปสเตอร์ควรมาซื้อของร้านเราบ้าง
นี่ค่ะว่าเสื้ออ่ะลายนี้ลายนี้
พี่โอ
พี่โอผู้ต้องฮิปสเตอร์รุ่นแรก
เออ
ลายพี่โอพี่โอน่ารักมาก
ลายนี้ อันนี้ค่ะฮิปสเตอร์รุ่นเดอะออกแบบ
ครับผม
พี่ปู
พี่ปู
พี่ปูชีสก็คือเขาก็ช่วยกับโครงการนี้ด้วย
เพราะฉะนั้นฝากด้วยแล้วกันครับสำหรับร้านนี้นอกจากที่จะได้มาซื้อของกับฮิปสเตอร์แล้ว เรายังได้ทำบุญอีกด้วยครับ ขอบคุณออมสุชาครับ ครับ
สวัสดีครับแม่บ้านมีหนวดครับหนูว่าใครอยากทำอะไรก็ทำเถอะค่ะเพราะฮิปสเตอร์หลายคนหนูก็ follow เขาอยู่ส่วนมากเขาเป็นคนมีตังค์ค่ะหนูก็โอเค แต่ว่าหนูว่าที่เขาด่ากันเขาไม่ได้ด่าเรื่องฮิปสเตอร์หรอกคือหนูต้องบอกก่อนคนมันอาจจะมี2 way born to be กับ wanna be ซึ่ง born to be เนี่ยต่อให้เขาฮิปสเตอร์ยังไงมันก็ชีวิตของเขามันคือไลฟ์สไตล์แต่ born to be เนี่ยพยายามที่จะมีไลฟ์สไตล์เหมือนกับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูรู้สึกว่าแบบถ้าด่าอย่าด่าว่าฮิปสเตอร์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ให้ด่าว่า born to be หรือว่า wanna be แค่นั้นดีกว่าหนูว่าเจ็บกว่าค่ะฮิปสเตอร์ต้องเป็นยังไงโอ๊ยไม่รู้หนูชอบผู้ชายทุกคนก็เห็นหล่อหมดเลยนะถ่ายรูปเท่ๆอย่างเงี้ยเขาจะถ่ายท้องฟ้านิดเดียวหรือว่าเขาจะถ่ายแค่เห็นรองเท้ายังไงหนูก็ชอบค่ะเพราะมันคือไลฟ์สไตล์ของเขาแล้วหลายคนส่วนมากหน้าตาดีและมีตังค์
สวัสดีครับผมวูเซเลอร์ครับ วันนี้เนี่ยเอาเสื้อผ้าแบรนด์ตัวเองมาขายที่ชื่อว่า Lomboy ไม่ต้องไปดูที่ไหนผมเนี่ยแหละฮิปสเตอร์ยอมรับไปเลย คือเราแบบเราคิดว่าจริงๆฮิปสเตอร์เนี่ยมันก็เหมือนแบบ เป็นคำของ generation นี้ ผมว่า 2014 เนี่ยมันคือคำว่าฮิปสเตอร์แต่ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วมันก็คือคำว่าเด็กแนวแหละก็คือเด็กที่เหมือนแบบ มีโลกส่วนตัวเป็นตัวของตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่รู้นะว่าผมเป็นหรือเปล่าต้องเป็นตัวนี้เลยครับฮิปสเตอร์จริงๆเพราะว่าเป็นกางเกงที่ทำออกมาแค่ประมาณ 30-40 ตัว แล้วผมขายใน Instagram อ่ะคือวันเดียวอ่ะจะหมดแล้วเหลือแค่เนี้ยไซส์ละตัว
สวัสดีค่ะ นิวนะคะ วันนี้มาเป็นแม่ค้าแบรนด์นิวนะคะ จะเป็นไลฟ์สไตล์ของนิวก็จะมีเสื้อผ้าที่นิวออกแบบเอง แล้วก็วาดลายด้วยตัวเองนะคะคำว่าฮิปสเตอร์ค่ะก็คงจะเป็น คนที่เป็นตัวแทนของความชิคความเป็นไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่นในเรื่องของแฟชั่น แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ หลาย ๆ คนที่อาจจะ follow ของ hipster เป็น follower ของ hipster ก็คงจะอยากดูกระแสใหม่ ๆ หรือว่าอะไรที่ in trend นะคะ hipster ของนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ที่กำลัง launch อยู่ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ Limited เป็นของวันวาเลนไทน์นะคะ Brand New is Love นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของการบอกความรักกัน
โอ้โห บรรยากาศถือว่าสุดยอดจริง
ใช้คำว่าทั้งอิ่ม ทั้งเพลินหู แล้วก็เพลินตาเลยแหละ
ๆ ใช่แล้ว เพราะว่าอาหารเนี่ยถือว่าเป็นร้านดัง ๆ ที่เขาคัดมาทั้งนั้นเลยนะ
ใช่แล้วล่ะพี่ รวมไปถึงตรงที่ช้อปปิ้งตรงนี้เนี่ยก็มีกระเป๋าฉีกกันบ้างแหละครับ
ใช่ นี่ยังเดินไม่หมดนะ ขนาดยังเดินไม่หมด เดินแค่เวิ้งเดียวนี่โอ้โห อยากได้ไปซะทุกอย่างเลยนะคะ เพราะเป็นร้านจากเซเลบริตี้ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาทั้งนั้น
เอาอย่างนี้ถ้าให้เลือกระหว่างช็อป กิน แล้วก็ฟังเพลงชอบอะไรมากที่สุด
เอาจริงๆไหมเลือกไม่ได้จริงๆ เพราะว่าที่พูดมาเนี่ยนะ มันเป็นปัจจัยสำคัญของวัยรุ่นจริงๆ มีงานดีๆมาแนะนำกันแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอฝากรายการดีๆ อย่างเราด้วยละกันนะคะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกลับมา up level ทุกเรื่องเทรนด์กันได้ใหม่นะคะ ในรายการ Whappening
ทุกวันเสาร์ 10โมงครึ่งถึง 11โมงทางช่องวัน
และติดตามเรื่องอินๆได้ทั้ง 2 ช่องทางนะคะ Follow @whappeningtv และ Facebook Fanpage Pepsi Thai นะคะ
เพราะเรารู้ก่อนตั้งแต่เกิด
What?
Whappening.